ย้อนกลับไปเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
อ้าวคืนก่อนนี่
คืนวันซืน
คืนก่อน
คืนวันซืน
ใช่ใช่ เห็นมีนัดรวมตัวกันกลุ่มใหญ่
คืนวันซืน คืนวันซืนมีการนัดรวมตัวกันณที่แห่งหนึ่งซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะ
ค่ะ
แต่เห็นหน้าเห็นตาของผู้คนที่ไปรวมตัวกันไปไปดินเนอร์ร่วมกัน
คุ้นจริงๆหนาวเลยล่ะเหมือนย้อนยุคเหตุการณ์กลับไปเลย
ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมก็หนาวนะ ย้อนกลับไปดูหน้าดูตาของผู้คนที่ไหลไปรวมกันเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาสักนิดสิครับเริ่มจากเริ่มจากภาพที่หนึ่ง
อืม
เริ่มจากภาพที่หนึ่ง เริ่มจากภาพที่หนึ่ง เห็นคนที่สองจากขวาไหมเออ
ยืน
เห็นคนที่สองจากขวาแถวนั่งแถวนั่ง
อ๋อแถวนั่งแถวนั่งก่อนอาจารย์ปานเทพไง
แถวนั่งคนที่สอง ที่สองจากขวาสิจ๊ะ
อ๋ออาจารย์เจิมศักดิ์
เจิมศักดิ์ปิ่นทองถัดจากเจิมศักดิ์ปิ่นทองเป็นใครครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์ปานเทพค่ะ
ปานเทพไหนครับ
อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ไงคะ
ปานเทพพันธมิตรใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ปานเทพบ้านพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วเจิมศักดิ์บ้านไหนล่ะครับ
ฮะเออบ้านไหน
โอเค ก็บ้านแกนี่แหละ
<laughs>
ก็บ้านแกแหละ
บ้านแกแหละโอเค
แล้วคนที่แล้วคนที่ยืนเนี่ยยืนอยู่หลังอาจารย์เจิมศักดิ์คือใครครับ
ยืน อาจารย์แก้วสรรเนี่ยจำได้ว่าอาจารย์แก้วสรรอติโพอืม
แก้วสารอติโพ แก้วสารอติโพ
อืม
แก้วสารอติโพ
ค่ะ
โอเคไปดูภาพที่สองครับ
ค่ะ
ว่าใครไหลไปรวมกัน ตรงนั้นเมื่อคืนวันนั้นอีกบ้าง
อืม
เมื่อสักครู่พูดถึงอาจารย์แก้วสารอติโพพูดถึงเจิมศักดิ์ปิ่นทองพูดถึงปานเทพพัวพงพันธ์ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูภาพนี้สิครับ
อ่ะ
ดู
เอาคนไหน
ดูขวามือสุดบนจอขวามือสุดบนจอที่ใส่แว่น
อืม
นั่นก็คือทนายนกเขา
ใช่จะบอกว่าหน้าเหมือนทนายนกเขาเลย
ถัดจากทนายนกเขาก็คือพิชิตชัยมงคล
ค่ะ
ถัดจากพิชิตชัยมงคลก็คือหมอวรงค์เจ้าเก่าขาประจำ
หมอวรงค์ ค่ะ
เอากันแค่นี้ผมก็จะว่ารัฐบาลก็นอนไม่หลับแล้วล่ะ
อืม อืมมารวมตัวกัน
ตกลงตกลงอาจารย์เจิมศักดิ์ปานเทพอาจารย์แก้วสรร ทนายนกเขา พิชิตชัยมงคลหมอวรงค์เขาไปกินข้าวบนณที่เดียวกันนะ
อืม
ไปดูอีกภาพหนึ่ง ไปดูอีกภาพหนึ่งดูสิครับว่าใคร ยังไปกินข้าวร่วมกันอีกบ้าง
เห็นชัดๆเลยคุณนิพิษค่ะ
นิพิษอินทรสมบัติ
ใช่ค่ะคนกลางใช่ไหม
เห็น เห็นใช่ไหมฮะใช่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 นิพิษ
อืม อืม
ไปดูภาพสุดท้ายก็ได้ ไปดูภาพสุดท้ายอ่ะดูภาพสุดท้ายเห็นไหมเอ่ย ใครไปร่วมโต๊ะกับอาจารย์เจิมศักดิ์อาจารย์แก้วสรรคุณปานเทพทนายนกเขาหมอวรงค์นั่นแน่จตุพรพรหมพันธ์
พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์
จตุพรพรหมพันธ์
อืม อืม
ดังนั้นพันธมิตรเฉพาะกิจที่ไปกินข้าวร่วมกันเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดที่ไหนก็ไม่ทราบ
อืม
แมวสาวคิดว่ารัฐบาลเห็นภาพนี้แล้วจะรู้สึกอย่างไร
ต้องรู้สึกสิ แค่ดูหน้าดูตาต้องรู้สึกแล้วล่ะ
ปิดท้าย
แต่จะรู้สึกอย่างไร